สวัสดีครับยัง
เป็นไงดีใจไหมลูก
เป็นไงลูก
เออได้ขึ้นฉากสมใจไปแล้ว
ไหนได้เท่าไหร่ ว้าว รู้ไม่หน่อยพูดอะไร
เออยืนตรงนี้ ยืนข้างพี่หญิงกับพ่อถ่ายให้ เอามันบ่แจ้ง
พูด
เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
หนูต้องหันหน้าทางพี่เต้ยหันหน้าทางพี่เต้ยพ่อ
นี่ หนึ่งสอง
น่ารักมากเลย
ก่อนหน่อยหนึ่งสอง
กอด พี่ดีใจแท้ขอบคุณครับพี่ยังลูก
ขอบคุณครับพี่หญิงยัง
ขอบคุณค่ะมาเปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยนบ่ลูกไปขึ้นระเบียบต่อบ่ฮะ
ไปหาพี่เต้ายองเหรอ
เออไปหาพี่เต้ายองเลยเดี๋ยวไปหา
โอ้
พ่อเอพ่อเบียร์เลย
โอเคจ้ะ
แมน ตรงนี้เปลี่ยนชุดบ่ล่ะ เจ๊ เอากระบุญบ้านหนองคูเนาะเห็นไหนเนาะ พี่มาหาไปไหมเนี่ย
มาถ่ายคู่น้ำโชคเร็วให้พ่อถ่ายให้
อ๋อไปนั่งงาน
แป้งไปแล้ว
อ๋อโอเค
พรุ่งนี้แป้งกับ
พี่นนท์
พ่อโจกับแม่นินจะไปบ้านตา
หนึ่งสองเอาถ่าย
พ่อไม่ได้ไป
นะ
พ่อไปหน้างาน
อ่ะ หนึ่งทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆหันหน้าพี่หันหน้าพี่
นี่แต่
เออ หนึ่งมองกล้องมองกล้องหนึ่งสอง นี่
เอาขอไปเปลี่ยนชุดให้ลูกกัน
โอเคแท็กซี่
ลูกระวังชนลูก
เออใช่ลูกพี่หญิงเนี่ยตาซังเลย
ลูกให้กูหน่อย
เอาไปเปลี่ยนชุดให้ลูกกันอยู่บ่ทัน
เอาไปแจกเพิ่นบ่
ขอบคุณมาลัยครับทุกพวงนะครับทุกบาททุกสตางค์ครับที่ให้ หญิงมานะครับ
เลิกจากหมอลำจะไปเที่ยวหมอลำ
ไปให้กำลังใจกันอย่างน้อยครับรออยู่ข้างบ้านหญิง เมื่อเรามีนัดกันกับพ่อโจประมาณบ่าย 3ที่บ้านน้องหญิง มันย้อนแสงว่าหญิงต้องถอยหลังอีกน้อยนึงบ่ ถอยเข้าไปหาไฟเออสวยลูกสวย
พ่อคือกระเทยขึ้นซุมือแล้วเด้อ
จิบ่ได้เอิ้นพ่อแล้วจิได้เอิ้นแม่แล้วบัดนี้
ไอ้บ้าวเจ้ายับมาใกล้ๆเออ
เออ เด็กเสิร์ฟมาเลยไปเสิร์ฟไก่เพิ่นเว้ย
ยิงถอยหลังให้ไฟมันอยู่ข้างหน้ามันจะหน้าจะได้ขาวๆ ฮอด โอ้ยยังโง่ด้วยหำโง่ด้วยชาวนาจะได้ไป
อย่าตีกันเด้อคนอยู่ทางคุณ
ฮ้อนบ่ฮ้อนเบิ่งแต่การกินน้ำแต่ลงมาเบิดขวดหนึงไปนะป้าด
ถ่ายจ้าข้าวหลามถ่ายจ้า
ฮ้อนหลายซั่น
เอาข้าวหลามออกถือลังก็ได้จ้า
<laughs> เออถือข้าวหลามก็ได้เออ
มะม่วงจ้า
อันนี้เอาไปแจก
เอาถือมะม่วงถ่าย
บักม่วงอันนี้บักม่วงอันนี้บ่จัก
มายมชีเนี่ย
กรอบบ่จัก
ถอยหลังนะ
<laughs> เป็นได้ยายมาเติมพลังก่อน
น้ำจิ้มก็เมิด
ฮะ
น้ำจิ้มก็เมิด
คนเจียวพริกผงแล้ว
ฮะ
คนเจียวพริกผงแล้ว
แต่เลยตัวเนาะ
ใส่ฟ้าไทยหลายๆ
บอกินอ่ะท้องของสิ อีเวอร์ไส้เมิดไหมอ่ะ
<laughs>
กินให้สแต็กดู
ตอนนี้ยอดมาไล พลังเงียบได้หลายไปไหนแล้วกันเนี่ย
260,000
260,000พอวันที่19จีมอมที่19ไหม
ฮะ
เป้าหมายคือ300,000ครับ
เห็นลูกเพลงไหม
เห็นน้องเพลงไหม
โอ้ยมันไม่น้ำจิ้มมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
แม่ละสิแต่งตามตรงไป
อุ้ย รถดิเวอร์ โอ้ยน้ำเฮียใส่พัดลม
ให้ดำดง
โอ้ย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  เข้าเดี๋ยวนี้ เอาไปอันทิชชู่เช็ดนะ ช็อต ขออภัยภาพสำหรับเมื่อกี้ครับน้ำเฮียใส่พัดลมภาพเลยหมุนเลยป่ะเนี่ย อาจสิวินหน้าแน่น้อยนึง
พร้อมแล้วพร้อมไอ แอบเข้ามือเฮ็ดมันไว้
สำหรับไรนี่คุ้มคัก
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลามจ้า
แจกข้าวหลามค่ะแจกข้าวหลามฟรีค่ะ
ขายข้าวหลามจ้า
เมื่อนั้นหิวข้าว กินข้าวเหนียวก็บ่ได้ย้อนได้ข้าวหลามจังอิ่ม นี่ล่ะ เมื่อนั้นพ่อหิวข้าวแห้งๆหิวอย่างแห้งเลย
5 บาทจ้า
5 บาท
แต่ว่าไอ้
กินข้าวเหนียวไม่ได้
กินข้าวเหนียวบ่ได้ได้ข้าวหลาม
<laughs>
ใครแน่วันนี้
ให้แม่อะไรได้ข้าวหลามอิ่มเลยบัดนี้
ข้าวเหนียวกินไม่ได้พอดีได้ข้าวหลามแล้วดีขึ้นเลยวันนี้
อย่าลืมนะครับพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบนี้ครับ15ถึง17นะครับ15ถึง17 333 บาทแล้วมีเซอร์ไพรส์กันบ่พ่อ วันที่17พี่แมนมณีวัน
ครับ
ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมน
ผมดีใจน้ำเลย
เอา17อยู่กาบเชิง
อยู่บ้านผมพร้อม
ที่ได้ฟังก่อนปล่อยเพลง
ครับผม
ครับเมื่อยคักมักเมียเขานะครับ
โอ้เมื่อยเลยเนาะ
ปล่อยที่18ครับเดี๋ยวพี่แมนยังมาเล่าให้ฟังก่อนที่10วันที่ 17
17
โอ้ได้ฟังก่อนใคร
วัดปราสาทเวงครับ
แมน
ได้ฟังก่อนใครที่วันที่17นะครับที่กาบเชิงนะครับ
อยู่บ้านปราสาทเวงครับ
เอาขออนุญาตเดินทางแล้วครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี้ครับ
ตำบลกับเชิงอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์
แต่ว่าได้ไปน้ำดอกโอ้เสียดาย
บักปางกับบักยมชิดเนี่ยอันเดียวกันบ่
คนละอย่างอันนี้มัน
คนละอย่างครับ มาปางมันน้อยๆครับ
อันนี้มายมชิด
คันบักยมชิดหน่อยเดี๋ยวมันเบิ่นบักปางบ่ซั่น
มาแมนครับ
อันบักยงชิดประทันไงเอิ้นบักปางบ่จ้า แต่ว่าขันใหญ่แล้ว
เอิ้นมายมชิด
เอิ้นมายงชิด อ๋อ
อ๋อ
โอ้คือพระกับเน้น
คันโตน้อยๆ
เอิ้นเน้น
เอิ้นเน้น
น้อยๆเขาบ่เอิ้น เขาสิบ่เอิ้นว่าบักปางเขาสิบ่เอามาขายอ่ะนะมันก็เลยเอิ้นบ่ได้
ฮะ
กสิปิด
น้อยๆบ่เอิ้นว่าบักปาง
เออเขาก็สิบ่เห็นนะใครบ่มีใครเห็น
เขาต้องร้อยมันใหญ่ก่อน
เออต้องรอมันใหญ่เขาจังสิเอามาให้คนเห็นจังซี่นะ
คนละสายพันธุ์
เออ
<laughs> เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับไปงงกันต่อครับกับบักปางกับบักยมชิดครับ
อันไหนคือแบบปางอันไหนคือแบบยมชิดพี่น้องคอมเมนต์มาให้ฟัง
แล้ว ที่ได้ยินว่ามะยงชิดมะปางหวาน
เออพ่อ
มะปรางหวานก็คือมะปรางหวาน
บักปางนี่เป็นน้อยน้อยๆเรียวๆ
อ่า มะปรางหวาน
มะปางเหมือนดอกจำปี
เรียวๆ
มันจะยาวลูกมันจะยาว
เรียว
มันจะยาวแล้ว
เรียวๆเหมือนละมุด
ถ้ามันป้อม
เดี๋ยวจบคลิปนี้ไป search Google ก่อนโอ้ยงงกันละ
เดี๋ยวนี้เขาสามารถถ่ายรูปแล้ว
ไม่
search ได้เลย
มะปรางมันจะลูกเดียว
มะปรางเนื้อมันจะน้อยกว่ามะยงชิด
ถ้าหนูอยากรู้ว่ามันเป็นหยังหนูต้องซื้อสองอันแม่นบ่ค่ะ
แมน
หนูต้องซื้อสองอันว่า
เออต้องมาซื้อสองอันมาเปรียบเทียบกัน
มาเปรียบเทียบกัน
แมน
แล้วก็ต้องจำให้ได้พร้อมว่าอันใหญ่
อันไหนคือมะปราง
อันใหญ่คือ
มะยงชิด
มะยงชิดอันน้อยคือ
อันน้อยคือมะปราง
เศร้ากิน
<laughs>